อันต่อไปครับ146เจ้าของรถครับรักษาบุญเขตครับ แจ็คบางยาแพรกครับ นักขับเทพพิทักษ์ส่งเสริม
เขามาแล้วครับ
ใช่
ผู้ชายที่ทำท่าดีใจได้น่ารักที่สุด
เข้ามาด้วยเวลาเมื่อวานนี้ครับ 9.160
9.160 พี่นี้ยังหา8ไม่เจอครับ
ครับ เหลือขา3คันสุดท้ายครับที่ ลุ้นนะว่าจะเห็น8หรือเปล่า
8ที่ตรวจ
ไม่ครับไม่ นิ่งๆสบายๆครับไม่ได้ตรวจ
ไม่ได้ตรวจอะไรครับพ่อ ตรวจแล้วไม่ตรวจเป็นซะด้วย
เรื่องพวกนี้ไวอยู่ BOOMER THAILAND ช่างแจ็คบางยาแพรก BYP Racing Parts Thailand ครับมาดูครับลุ้นเลข8กันครับกับคันนี้ครับเทพิทักษ์ส่งเสริม
อยู่ดีก็หมดว่ะ
8ไป มา8 9 4 5ครับมาแล้วครับเลข8ครับ